สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับไปวันนี้ สวัสดียามเช้าเนาะแต่เช้าเลยนะครับ เอฟ ซี ขึ้นเขาวันนี้ ก็ เหมือนเดิม ขึ้นแต่เช้าก็ไม่ได้นะครับ เอฟ ซี วันนี้เนาะ ก็ ขึ้นเขาหาอยู่หากิน โอ้ มีคนขึ้นก่อนแล้วเนาะ ก็ อ่ะ นี่ครับช่วงเช้าเนาะบรรยากาศดีนะครับพี่ซี วันนี้หมอกลง หมอกลงนะครับพี่ซีเมื่อเช้านี้แต่เช้าเนาะ ก็ อ่ะไม่ โอ้ยหนาวหนาว ขนาดเดินขึ้นเขานะครับ หายใจแรงแบบนี้ก็ยังหนาวอยู่นะครับพี่ซี เอาไปคนเดียวครับพี่ซีขึ้นมา ทางบ้าน เอฟ ซี หนาวหรือยังทางบ้านผมนี่ นี่ครับหมอกเนาะ โอ้ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นเขานะครับ เอฟ ซี มันจะถ่ายคลิปเลย นะก็ มาถ่ายวันนี้เนาะ ไปหาอยู่หากิน ไป หาหนูนะครับ เอฟ ซี ไปกับน้องหมา ไปคนเดียว ไปกับเจ้าขาวสอง ไปกับน้องหมานี่เจ้าขาว โอ้ ขึ้นมาขนาดนี้นะครับซียังเหนื่อยเนาะขึ้นแต่เช้าแบบนี้เนาะ ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะขึ้นแล้วล่ะ ยังหนาวยังเหนื่อยอยู่เลย เมื่อวานนี้ก็ เกือบทั้งวันนะครับซี ไม่หมานนะ ไม่รู้มันเป็นยังไงนะครับซีเนาะ น้องหมาก็สงสัยมันเหนื่อยเนาะ พาขึ้นเขาบ่อย เอ้า โอ้หน่อไม้ยังมีอยู่นะครับซี หน่อไม้ เดินทางขึ้นเขา ช่วงเช้านี้ก็ดีนะครับ เหนื่อยก็ ทำยังไงได้เนาะไอซีเนาะ ทนเอา <coughs> นี่ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนี้ครับพี่ซีโอ้ย ดวงอาทิตย์ขึ้นแต่เช้าจังเลยวันนี้ ตอนกลางวันมาแดดร้อนนะครับพี่ซี เหมือนจะ คล้ายๆว่าจะเป็นไข้นะครับพี่ซีเนาะ กลางวันร้อนกลางคืนหนาว ปวดหัวด้วยนะครับพี่ซี ก็ นี่ครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว เสียงหายใจของผมนะครับพี่ซี เดินขึ้นเขาเนี่ยแรงมากนะครับ เพราะว่า ขนาดขึ้นบ่อย ขึ้นเกือบทุกวันเนาะ โอ้ย มันเดิน อย่างว่าครับพี่ซี เหงื่อไม่ออกเนาะ ก็ จะเป็นนะครับพี่ซีเนาะ ขึ้นเขาหาอยู่หากินนี่ของกินทุกวันเนาะ โอ้ยรถ ขนาดว่ารถ ใช้ตังค์เนาะ หาอยู่หากินไป วันๆซื้อกินทุกวันไม่ไหวนะครับพี่ซี <coughs> เปลืองแต่ตังค์ โอ้ย ขึ้นมารับ อากาศบริสุทธิ์ที่ภูเขานี่แต่เช้านะครับพี่ซี สุดยอดเลย ก็ โอ้ย ก็ เรื่องที่นาเนาะก็ ไม่ลงไปดูหลายวันนะครับพี่ซี ได้ยินแต่ มองไป จากที่บ้านก็พอดูข้าวก็ ส่วนที่ ดำก่อนเนาะ ข้าวก็ดำก่อนตรงที่ นาแปลงไหนที่ดำก่อนนะครับพี่ แก่ก่อน ตรงที่ดำ สุดท้ายก็ ยังไม่ออกนะครับพี่ซีบางแปลงเนาะ ก็ เขาเกี่ยว เขาเกี่ยวแล้วส่วนของผมยังไม่เกี่ยวเนาะ เกี่ยวยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับพี่ซีคนแถวบ้านก็ ตรงที่นา หยอดเนาะ เขาก็ ปีนี้คน หยอดเยอะนะหยอดข้าวเนาะเกี่ยว ได้เกี่ยวเร็วเนาะ ของโคกผมนี่ดำเอา โอ้ เดินขึ้นเขานี่ โอ้ย ขึ้นทุกวันทุกวันนึงเหนื่อยนะครับพี่ซี มามาขึ้นเขาด้วยกันนะ เอฟ ซี นี่เดินทางขึ้นอยู่ เอฟ ซี ของคุณเนาะ ทางเส้นนี้นะครับ เอฟ ซี ดินแห้งแล้ว ไม่เหมือนช่วงฝนตกเนาะฝนตกโอ้โห ทั้งลื่นทั้งอะไรนะครับพี่ซี ก็มัน เดินยากนะครับซีซี เอฟ ซี ช่วงฝนนี่ ไม่เหมือนช่วง แบบนี้นะครับ ช่วงฤดูหนาวหรือว่าฤดูแล้ง ฤดูหนาวนี่ ง่ายนะครับเดิน อีกหน่อยก็จะเดินยากนะครับพี่ซี เพราะว่าใบไม้มันเยอะเนาะลื่นใบไม้นะครับ ทางบ้าน เอฟ ซี หนาวไหม ทางบ้านผมนี่ หนาวตั้งนานแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะ หนาวยังไม่ ถึงขั้นว่าใส่เสื้อกันหนาวยามเช้าเนาะ ก็ ยังพอดีพอดีอยู่นะครับ เอฟ ซี เย็นบ้างเนาะ หนาวบ้าง ถ้าได้ใส่เสื้อกันหนาวตอนเช้าเนี่ย สุดยอดแล้วล่ะครับ เอฟ ซี อันนี้ยัง ยังไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเนาะ ใส่เสื้อธรรมดาได้ปกติได้นะครับ เอฟ ซี เนาะ ช่วงเช้า แต่ อาบน้ำโอ้ยเย็น เย็นถึงใจเลยนะครับ เอฟ ซี หนาวด้วยตอนเย็นเนาะ ช่วงเช้านี่โอ้ย พูดไม่ได้เลยนะครับจับน้ำไม่ได้เลยเนาะ นี่ครับ ก็ใกล้จะถึง หลังเขาแล้วเนาะ โอ้ยเสียงตามสาย แสดงว่าผมขึ้น ไม่ช้าเท่าไหร่นะครับพี่ซีเนาะ แต่ก่อนนี่จะนู่นนะครับ เอา อย่างว่านะครับมันเหนื่อยเนาะ ตื่นสายนิดนึงนะครับพี่ซี เดินขึ้นก็ นานหน่อยเนาะพี่ซี กว่าจะถึงหลังเขา ตอนลงนะแป๊บเดียวครับพี่ซี ตอนขึ้นเดินยากเนาะ โอ้ เสียงนกเสียงกา เสียงนกเนาะ อืม โอ้เสียงนกเนาะมัน ร้องใส่ เนาะ ก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะครับพี่ซี ถึงบริเวณน้ำตกเนาะ ขึ้นมาหาอยู่หากิน นะครับก็ นี่ครับ โอ้เสียงนก คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ